สวัสดีค่ะผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ที่เห็นนี่เป็นกอไผ่นะคะ กอไผ่ที่เขากำลังฮิตกันนะคะ เป็นกอไผ่บงหวานนะคะ อันนี้ปลูกมาแต่ดั้งเดิมนะคะ ไม่แพ้กอไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งที่เขาฮิตฮิตกันที่เขาได้มาจากพื้นบ้านแล้วก็เอามาคัดแยกนะคะ แต่ ที่สวนแม่ใหญ่แอ๊กนี่เกิดมาก็เห็นเลยกอไผ่บงหวานนะคะเนี่ยเห็นไหม ไม่เคยสางกอแต่ได้กินตลอด ได้กินทุกปีนะคะ หน่อใหญ่ไม่แพ้หน่อเบอร์เก้าเบอร์สองเบอร์สามเบอร์จัมโบ้นะคะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะ นี่ได้กินตลอดนะคะ ไม่เคยสางกอ ปลูกไว้ข้างๆสวนนี่ อันนี้ปล่อยไว้ให้ยาวจนยาวมากแล้วนะคะ แกงอร่อยนะคะ วันนี้ก็จะเอาไปแกงแล้วก็จะเอา ไปขยายพันธุ์ด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ย หน่อใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยขึ้นมาใหม่หน่อก็ใหญ่ อันนี้ถือว่ายังเล็กอยู่นะคะ ถ้ากอข้างในไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ชมนะคะ ถ่ายกออยู่รอบๆนอก ปลูกไว้อยู่ริมสวนนะคะ สนุกกินเลยนะคะ แต่ละปี แล้วก็ถ้าขยันรดน้ำนะ ออกหน่อตลอด จะไม่ค่อยออกแค่ช่วงฤดูหนาวแค่นั้นแหละนะ ฝนกับแล้งนี่ออกดีขนาดเลยนะคะ ออกหน่อดี อ่าว่าจะเอามีดตัดตัดได้ไหมหักเอาซะเลยเนี่ย มันขึ้นมา แทงหัวแทงหางไม่รู้มันเข้าไปได้ยังไงปลายยอดมันอยู่ตรงนั้น สงสัยปลายยอดเข้ามาก่อนขึ้นไม่ได้ก็เลย ออกมาข้างๆเนี่ย ถ้าดูแลบำรุงดีๆก็คงจะไม่แพ้หน่อไม้เบอร์เก้าเบอร์จัมโบ้ของที่เขาโฆษณาบึ้มๆกันนะคะเนี่ย แม่ใหญ่แอ๊กก็ส่วนใหญ่ก็มาเอาแบบนี้แหละไปขยายพันธุ์นะคะ อันนี้ยาวแล้วก็จะเอาไปกินนะคะดูเทียบใส่ขวดให้ดูนะขนาดยาวแล้วขวดยังใหญ่ขนาดนี้ถ้าขึ้นมาหน่อใหญ่ๆจริงๆจะขนาดไหนนะ หน่อไม้บงหวานที่นี่หน่อใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย <laughs> วันนี้ก็จะเอาไปขยายพันธุ์ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวใส่รถเข็นกลับ ไปบ้านนะคะ ไปเพาะชำที่บ้านนี่อยู่ที่สวนยางพารานะคะ นี่ เห็นไหมหน่อใหญ่ขนาดไหนมาถึงบ้านแล้วนะคะว่าจะขอ <laughs> เอาออก แล้วก็จะเอาไปทำการปอกเปลือกแกงนะคะ วันนี้ใครจะกินแกงหน่อไม้กับแม่ใหญ่มานะคะ ไผ่บงหวานแกงอร่อยค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอ เอาเนี่ย กิ่งที่จะขยายเนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำไว้เพื่อไม่ให้เขาคลายน้ำมาก เพราะว่าแช่ไว้แล้วก็จะไปทำกับข้าวนะคะ เอาหน่อไม้ไปแกง ชำไว้ในที่ร่มก่อนนะคะ ชำนานไหมไม่นานค่ะ ทานข้าวเสร็จก็จะไปเพาะเลย ตอนนี้ก็มากินแกงหน่อไม้ก่อนนะคะ แกงเสร็จแล้วนะคะ <laughs> อร่อยค่ะหวาน แกงใส่ผักหวานป่าในสวนนี่แหละนะคะ ก็มาเอาดินในท้องร่องนี่แหละค่ะ ดินดำๆแถวนี้แหละ เดี๋ยวจะขุดเซาะๆเอาหน้าดินเพาะชำเลย ก็จะเอาใส่ถุง นี่ถุงหิ้วธรรมดานี่แหละ เพราะว่าเราปลูกเองนะ ไม่ได้ ชำ ค้าขายนะคะ ก็จะปลูกขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ตักดินใส่ปกติธรรมดานะคะ ช่วงนี้เพาะง่ายหน้าฝนนะคะ ใครอยากขยายพันธุ์ ใครอยากปลูก ช่วงนี้ปลูกทิ้งไว้เลยนะคะ ปลูกปีนี้ปีหน้าได้กินแน่นอนนะคะ ปลูกปีนี้ปีเดียว มันมันก็ง่ายอยู่นะคะ ปลูกไว้ก็ได้กิน นี่ก็จะมาชำไว้ข้างนี่แหละ เอาไว้ใต้ร่มเลยนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็จะเขี่ยดินตรงพื้นๆเพื่อไม่ให้ถุงล้ม แม่ยายแอ๊กก็ได้ถุงจากที่เหลือมา ในบ้านนั่นแหละ เอามาใช้ประโยชน์ต่อเลยนะคะ ถ้าใครมีถุงดำหรือกระถางอะไรอย่างอื่นก็เอามาเพาะชำได้ แม่ยายแอ๊กทำตรงนี้อาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่า มันอยู่ใต้ร่มน่ะ ทำไว้ใต้ร่มก็จะไม่ได้ย้ายเคลื่อนที่ไปไหนนะคะ เขาก็จะได้เจริญเติบโตเลย เดี๋ยวขอทำเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาทยอยทำ ทำให้ชมวันนี้ไปจัก สี่ห้ากิ่งก่อนนะคะ ก็ตัดกิ่งแต่งกิ่งออกมา นี่ อาจจะเห็นไกลหน่อยนะ เพราะว่าตั้งกล้องไว้ไกลนะคะ มาถ่ายเองมันจะตาลายตามัว <laughs> อันนี้เอา เอากิ่งแขนงนะคะ นี่ก็ ถ้าออกมานะเลี้ยงให้โตนะ หน่อใหญ่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ตามที่เห็นเราขวดเทียบให้ดู ก็ปักชำเอาดินใส่ใส่ในถุง นี่ ก็จะประมาณนี้แหละ เขี่ยดินอยู่ใต้ถุงออกให้มันได้ระดับเดียวกันถุงจะได้ไม่ล้ม เอาไว้ใต้ร่มข้างกำแพงบ้านนะคะ สัตว์เลี้ยงจะได้ไม่มา คุ้ยเขี่ยนะคะ ดินก็เปียกฝนหน่อยนะ เปียกน้ำแบบนี้แหละติดเร็วนะคะ ออกรากเร็ว วันนี้ก็จะชำไว้ เดี๋ยว มีโอกาสจะมาทำคลิปให้ชมใหม่นะ เห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมปลูกไปเลยนะคะ ใครมีไผ่บงหวานหัวไร่หัวนาเอามาปลูกเลยนะคะ ไม่ต้องไป หาซื้อให้มัน ยุ่งยากนะคะ เปลืองตังค์นะคะ เอาบ้านเราเนี่ยกินอร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ตอนที่มันออกเยอะๆต้นฝนนะแม่เอ็กแม่เอ็กก็เอาขุดหน่อไปขายเหมือนกันนะคะ ขายดิบขายดีไม่พอขายค่ะ <laughs> ยังไงก็หวานเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเจอหวานๆเนี่ยเขาทิ้งหน่อขมเลยนะคะ เขามาจับไผ่บงหวาน นะก็ไม่แพ้นะไอ้ที่เขาเรียกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะแม่ใหญ่เอ็กก็ว่านี่แหละนะคะตระกูลเพชรน้ำผึ้งแท้ๆเลยนะคะ กินแกงไปสักครู่มาเนี่ยโอ้หวานนะคะ กินสดได้กินแทนผักได้แต่ส่วนใหญ่แล้วแม่ใหญ่เอ็กจะต้มน้ำทิ้งแล้วกินนะคะ สบายใจกว่านะคะ สำหรับวันนี้แม่ใหญ่เอ็กปลูกให้ชมเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิป